อ่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดียามไหนไม่รู้นะตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน คุณครู คุณครู ครูสอน
ฮะ
คุณเป็นคุณครูไม่ใช่เหรอ
ครับ
ทำไมคุณไม่ไปสอนนักเรียน
นี่ครูสอนหยุดครับ
ครูสอนหยุดใช่ไหมแต่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนะนี่
ใช่ครับ
นักเรียนสาวๆเยอะแยะเลย
เห็นแล้วมีเหี่ยวมีแหง
เป็นแล้วมีเหี่ยวมีเหี่ยวทำไมถึงนอนอย่างนั้นนะ
เหี่ยวแหงหมด
ตอนนี้เดี๋ยวเรา พาคุณครูไปหานักเรียน ปะพาไปสอนนักเรียนปะ ไปไหม
ไม่ไป
ครูทำไมเคลิ้ม ครูท่านที่เห็นสาวๆนักเรียนจะกระชุ่มกระชวยครูทำไมมานอนสงอกสงเงอย่างนี้
มันคึกแล้วครับ
ฮะ
มันคึกแล้วมันหดแล้ว
เราไปไม่ได้ เห็นสาวๆเราไปไม่ได้ต้องนอนโอ้โหดูครับ
นอนคว่ำนะครับนอนคว่ำครับ
นอนคว่ำเลยนู่นเห็นไหม
สังเกตอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลุกออกให้ดู
เออไหน <laughs> ลูกออะ
โอ้โห
เสร็จแล้ว
หลุมเบลโล
รุมมันเลย
ฮะ
ฮะ ดึงหัว
ไปเสิร์ฟกี่เด็กกันนะ
ที่สำรวจตอนนี้คุณครูบอกว่า ทางครูอยู่ประสานงานมาแลั
ไปเรียนต ว้
ว ตอนนี้นักเรียนโบโบเราหาย
ที่ไหน
โบโบไปเรียนหนังสือ โบโบไปเรียนหนังสือตอนนี้เราไปตามหาโบโบแป๊บหนึ่งก่อนนะคะทุกท่าน โบโบไปเรียนหนังสือตรงไหนกับคุณครู เดินตามครูต้อยๆเลยเป็นเด็กเรียนนะคะ มาอยู่กับโรงเรียน ไม่รู้เข้าห้องไหนแล้วนะคะเดี๋ยวตาม ดูนักเรียนก่อน ไปถึงไหนแล้วเนาะ อยู่ห้องไหนเนาะนักเรียนโบโบของเรา อ๋อ ไม่เห็น โอ้เข้าห้องเรียนจริงๆ ตายแล้ว ติดใจแล้วนะสินี้ บ้านรักศิลป์ ฮะ เข้าห้องเรียนจริงๆนะ นักเรียนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับโอ้ยโอ้นักเรียน หนุนคุณครูตามติดคุณครูแล้วทีนี้ โอ้มาเรียนศิลปะ มาเรียนวาดรูปกับคุณครูโซ่ นั่งก่อนนั่งก่อน
อ๋อเมื่อกี้เขาเขียนกระดานด้วยนะ
เหรอเขียนกระดานด้วยตายแล้ว ตายแล้วนักเรียนทีนี้จะไม่อยากออกจากโรงเรียนเลยไม่อยากออกจากห้องเรียนนะครับเนี่ย เด็กๆดูไว้นะคะเป็นนักเรียนต้องเป็นเด็กดีแบบนี้นะคะ ถอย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  อ่ะ นั่งลงดีๆนั่งลงนั่งลง <laughs> จะกินหัวคุณครูละ ไม่ครับจะงับแล้วจะงับหัวแล้ว <laughs>
นั่งลงก่อน
โอ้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 ครูครูโอ้โอ้ครู รักครูเหลือเกิน ป้านักเรียนเขาตามตัวแล้วตอนนี้นักเรียน
นั่งลงแล้ว
เขา เรียกตัวแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเอ้ยดูครับดูท่าดูท่าอ้อนครับเฮ้เฮ้ เฮ้ โอ้โอ้นุ่นนุ่นเฮ้เฮ้โอ้อ้อนอ้อนครับ ดูอะดูไม่ต้องสั่งนะครับดูไม่ต้องสั่งนะครับดูอ้อนเกิน โอ้ยนอนเลย <laughs> นอนเลย ปะ คุณครูไปเอา กล้วยมาให้กินอีกแล้วนะครับ ไปแล้วไปเตรียมตัว
ย่อย่อค่อยๆย่อค่อยๆย่อลง
ย่อลงก่อนย่อก่อน
ย่อลงก่อนย่อย่อดีเออย่อลงเอออย่าให้ชนย่อ
เอออย่าให้ชนอย่าชน
ย่อลง
เออโอ้โหเก่งมากครับมีการมุดประตูออกมาด้วยนะครับ เอาเลยตอนนี้ไม่ต้องสั่งเลยครับคุณครู
มาตามแล้วครับผมไปเร็ว
ผอ.มาตามแล้วนักเรียน เขาให้ไปทำกิจกรรมแล้วครับนักเรียนคุณจะอยู่แต่ในห้องไม่ได้ <laughs>
หมดแล้ว
ใบบุญ ได้แล้ว ไหนคะ ขวัญเมือง มามามานักเรียนนักเรียน ขอตามไปทำกิจกรรมแล้วหนุนพี่ขวัญก็ท้อมมาอาบน้ำแล้ว มาแล้วครับ ลูกพี่มาแล้วลูกพี่เตรียมตัวอาบน้ำนะคะแต่งหล่อ เพื่อที่จะไป ร่วมขบวนแห่แล้วนะคะวันนี้ ไม่ถ่ายคลิป น่ารักขี้อ้อนเห็นไหมจะไปแย่งสายยากับพี่ขวัญแล้วนะคะตอนนี้ โอ้3 ปีโอ้ครึ่งหนึ่งพี่ขวัญแล้วดูสิ3 ปี ไม่ใช่โตกว่าธันวาแล้วบ่นี่ หนากว่าธันวามากเลย โอ้ดูพี่ขวัญถอยก็ถอยตาม <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ ดูว่าไปมุดเขาอีกแล้ว จะไปลอดท้องพี่ขวัญอีกแล้วนะครับดูเอา ก่อกวนอีกแล้วนะครับก่อกวนอีกแล้ว อ้าวไปเซลสาวนักเรียนอีกแล้วครับไปขออะไรเขากินนั่นน่ะ
โอ้ยมามาโอ้ยมา
<laughs>
สาวๆหนีครับผม
นน เรียงคิวกันครับ บนคุณครูพาไปเรียนอีกแล้วนน
ไปเรียนมาไป
นนคุณครูพาไปเรียน
เรียนไอ้นี่โดดเรียน ไป
นนครูเรียกแล้ว
นี่โดดเรียนนี่
<laughs> พอเจอรุ่นพี่แล้วลืมคุณครูเลย
โอ้ยลูก
เราจะไปเอาก๊อกน้ำเองอะ
เขาเองเลย
เราจะไปแย่งสายยางไปแย่งสายยาง
นี่เลยครับว่า นี่ออกไปนี่คือถึงค่ำเลย
ไปแล้ววนเวียนยังไม่ได้กินสายยางสักทีนะคะ
ไปนะ
เอาละไปทักทายพี่ขวัญแล้วไปทักทายพ่อเสกบ้างนี้
มันอยู่ในโลตัสบอก
มา
เขาให้ไปตั้งอยู่โรงโลตัสใช่ไหม
เดี๋ยวอย่ามาครับ
อ๋อ บุญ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  เหรอ อ๋อ
เหมือนแบบเล่น
ครับ ไหว้สวยจังเลย
เห็นแล้ว
ไหว้สองรอบนี้แล้วไหว้รอบแรกปู่ไม่เห็น
แมวเรียกไม่กินอะไร กินแต่ต้นไม้อย่างเดียว
ถ้าช้างอ่ะถ้ามันเป็นอ่ะ ประการแรกใช่ไหมมันต้องกินขี้ก่อน
ดู
กินขี้กินดินแล้วมันจะเป็น
เห็นดินกินเริ่มมีดินแล้ว
นะกินอยู่บ้านนะ
อยู่นี่แหละ
อ๋อถ้ามันกินดินเริ่มแล้วแหละ
ใคร เหรอกินดิน
ช้างก็เริ่มกินดินกินอะไรแล้วมันเริ่มแล้ว
จะถ่ายท้องเหรอ
มา
ดูจะแย่งสายพี่ขวัญ พี่ขวัญบอกโอ้โหเด็กมาก่อกวนดูครับเด็กจะก่อกวนดึงสายยางเองนะครับ ดู
ถ้ามันกินขี้ก็เสียเขาว่าอยู่ มันไม่ขี้อยู่หรอ
แล้วมานี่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  ไป มานี่ บนมานี่มานี่มานี่ไปโรงเรียนครูจะพาไปห้องแล้วไป
ไปแล้ว
ไปแล้วมาไปแล้ว
จะได้กินของกิน
ไปแล้วอ้าว
เอาไม่ไป
ไปแล้วเหรอ ฮะ มา
ไปเรียนไปเรียน
ไปเรียนไปเรียน
ไม่มีของกิน
<laughs> ผมเห็นรุ่นพี่แล้วผมไม่ไปแล้วครับ
เห็นแต่ของกินนะเนี่ย
<laughs> คุณครูเอาละ
หาขนมก่อน กินขนมหมดแล้ว
เอ๊ะ
หาเสียงก๊อบแก๊บก่อน วน
ไปพูดไปพูด
บุญบอกว่าหิวน้ำมากกว่าครับตอนนี้นะ จะแย่งสายยางอย่างเดียวเลย
ใจเย็นใจเย็นเป็นคิวเป็นคิว
ตามคิว
ตัวเองมาก่อนไม่มาดิ
ตามคิวจะรัดคิวแล้วจะดึงสายยางอย่างเดียว
ไปเอาไปดูก่อนนั่นอาบน้ำก่อนแป๊บเดียว เอาลงลง
ตามคิวครับคุณมาหลังคุณจะแซงเขาได้ยังไงครับ เป็นเด็กต้องให้ผู้ใหญ่เขาก่อน
ให้กินตามอายุ
เขาให้กินตามอายุนั่นเห็นไหมพ่อเสกจะรัดคิวอีกแล้วนั่นนะ พี่ขวัญนอนลงพี่ขวัญ โอ้ดูกว่าจะนอนลงได้โอ้ โอ้ ดูทำ ผมไม่พอใจครับให้ผมรอคิว
ซ้อมหมดเลยมาบนบนใส่ขาเลยขานี่ใส่ขานี่
เอาโชว์ก่อนโชว์ก่อนไอ้ยะไอ้ยะวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องก่อนไอ้ยะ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 วอร์มเครื่องวอร์มเครื่องไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะอันนี้คือวอร์มก่อนจะไป
ใส่ขาด้วยใส่ขาด้วย ขาด้วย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  เอาตีขาตีขาหน่อยบน
เอ็งเดินเต้นอยู่กับที่ได้ไหมอ่ะเต้นอยู่กับที่ได้ไหมอ่ะ
ย่อหลังเลยย่อหลังลงย่อหลังลง
เออเออ
ลงย่อลงขาขา ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเต้นตึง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 
จะจริงจริงเออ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 ไอ้ยะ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 
ตึงตึง มาดูนี่
สุดยอดเลย อันนี้คือวอร์มนะครับวอร์มก่อนนะครับ
เอานิ่ง นิ่ง เอานิ่ง
วันนี้ไม่มีรางวัลนะครับ
นิ่ง
วันนี้รางวัลออนไลน์ก็กระเป๋าแห้งนะคะ โอ้โหพี่ขวัญเร็วๆนะครับบุญบอกว่าผมหิวน้ำผมอยากอาบน้ำแล้ว
เอา
อ่ะเดี๋ยวเรา
ตามคิวนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญรัดคิวนะคะรัดคิวพ่อเสกถ้าตามอายุ
มาพี่ขวัญมาก่อนเนาะ
เอาความมาก่อนใช่ไหม
เอ อ ใครมาก่อนแต่พอเสกจะรัดคิวก็ตอนอายุเยอะกว่านี่แหละ
นี่
ก็ไม่เคยได้ยินบอกพญายแกแล้ว
<laughs>
ไอ้พญายก้อน
เห็นไหมให้พญายก่อน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแม่ๆทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะเดี๋ยวเราต้องไปเตรียมตัวอุปกรณ์แต่งชุดรอลองให้พี่ขวัญก่อนนะคะเจอกัน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับบุญครับ
ครับสวัสดีครับหมดแล้วสวัสดีครับผมครัับ
คร บ นักเรียนรบสวัสดีค่ะ
เอา
จุบ <laughs>